สวัสดีครับ มาเบิ่งถั่วอุโมงค์ครับ เริ่มย่อยงามอีหลีครับ เริ่มย่อยลงหลายแล้วครับบัดนี้ เริ่มเห็นผลผลิตแล้วครับ ได้ผลครับ เฮ็ดว่าให้ย่อยลงทางนี้ ย่อยลงอีหลีครับ ทางเทิงกะดอกเต็มเลยครับ ข้างเทิงนี่ เป็นดอกดีเลยครับ ทั้งหลังคา ได้เก็บ 3 กำแล้วครับ เริ่มได้เก็บผลผลิตแล้วครับ หน่วยก็งามแน่บ่แน่ครับ กำลังย่อยครับ เริ่มงามแล้วครับ ตามแผน เป็นไปตามแผนอยู่ครับ ยามมื้อเว็นสามารถเอาโต๊ะเอาเตียงมานั่งมานอนเล่นได้เลยครับ เป็นฮ่มไปเลย ทางเทิงเป็นดอกแล้วครับ เป็นหน่วยก็สิย่อยลงมานี่ หน่วยเด็กข้างก็สิงอๆ ครับ อย่างหน่วยนี่บ่ลง เลยงอ ข้างอยู่เทิง อันนี้ก็เขี่ยเกี่ยว เกี่ยวหน่วย อันนี้ทางล่างก็ถอนหญ้า ใส่ปุ๋ยหมัก ถึงเก็บเก่า คุณครับทั้งพี่ก็ย่อย ส่วนหลายที่เป็นด้านตะเวนออกครับ เป็นก้อน ทั้งตะเวนตกนี่เริ่มเป็นที่หลัง หน่วยน้อยๆอยู่ หน่วยนี้ก็พอได้แล้ว หน่วยนี้ก็ใหญ่ ยาวเป็นศอกเลยครับ หน่วยนี้ก็ ยาวเป็นศอกเลยครับหน่วยนี้ หน่วยนี้ก็เก็บได้เลยครับ ทั้งนี้ก็ย่อยคักอยู่ครับทั้งนี้ เบิ่งรอบนอกครับ รอบนอก รอบนอกก็ พอได้อยู่ครับรอบนอก ปลูกซีซองนี่แหละครับซองนี่หน่อย รถมาขายวันศุกร์ครับ เบิ่งรอบ นอกด้านตะเวนออก นี่ก็ บ่ปานใดครับ ด้านนอก ส่วนหลายที่อยู่ด้านในครับ ก็ถือว่า ได้ผลดีครับ ตามเป้าหมาย ก็เป็นที่พอใจครับ ด้านนี้ ก็เป็น บ่ทันใหญ่ครับ ด้านตะเวนตกด้านตะเวนออกนี่ใหญ่กว่า แสดงว่ารับแดดตอนเช้า ก็ที่พอได้เก็บอยู่แล้วครับ